มันอยู่ไหนวะ
มีตัวอย่างเลยเฮีย
มีตัวอย่างนะครับไอ้สละละจัดการนี่
เออ
ไอ้วอลลี่
ว้าวมันมันเสียงเสียงมือขวาว่ะเออ
ว่าไงครับ
ทุกวันนี้ที่โดนด่าโดนแกล้งทุกวันอะรู้สึกอยากออกแก๊ง
รู้สึกยังไงอยากออกแก๊งไหม
ไม่ไม่ไม่ผมผมรู้ว่าเล่นด้วยเฉย
ไม่เขาอาจจะเกลียดจริงๆก็ได้มอลลี่
เออใช่ อยาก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 
อ่ะโอเคมากันครบแล้วนะอันนี้เขามายิงอะไรกันวะ
Battle Battle Battle
อ๋อ Battle Royale
เมื่อกี้ไงบอสที่ผมบอกว่าผมโดนออกไปปุ๊บผมโดนสลับสาวไปห้าหมัด
แล้วแม่ง battle ลงนี่พอดีเดี๋ยวเชื่อ เรื่องวันนี้จะถามทุกคนนั่นแหละว่าทุกคนสะดวกซ้อมวันตอนไหนคะทุกวันอะ
หรือว่าสี่ทุ่มมากำลังดีนะ
สี่ทุ่ม
แต่ว่าถ้าหลังสี่ทุ่มบางคนก็ไม่อยู่นะพี่โมชิ
เออว่ะนั่นก็ประมาณ
สามทุ่มถึงเที่ยง
ทุ่มครึ่งไปสามทุ่ม
เยอะเกินปะสามชั่วโมงซ้อมสามชั่วโมงเยอะเลยปะ
สองชั่วโมงอะกำลังดีจะอย่าเวอร์สะฟอซ้อมสามชั่วโมงบางคนมันฟาร์มด้วย
ให้ได้แค่สองชั่วโมงครับวันละสองชั่วโมงถ้าจะซ้อมหนักกว่านั้นต้องตอนกลางคืนต้องตอนดึกๆเลย
ก็เอาประมาณสามทุ่มเนาะสามทุ่มถึง
ใช่ใช่ต้องสามทุ่มครับเพราะว่าน้องมันไม่อยู่สี่ทุ่มกันอะบางคนนะ
ก็เดี๋ยวประชุมกันเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปสามทุ่มหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงแล้วแต่วันแต่เริ่มซ้อมทุกวันอะคือสามทุ่มเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับชิ
ครับ
ลงตารางวินเทอร์ก็ได้ครับ
ครับ
ก็เนี่ยแหละจะถามเรื่องนี้แหละทุกคนโอเคนะ
ค่ะ
โอเคครับ
ตรงกันนะครับทุกคนเลยนะไม่ใช่มาแบบวันนี้ไม่ว่างครับไม่ว่างสามทุ่มหรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้นะนัดไปแล้วนะคะเคาะเวลาไปแล้วเคาะเวลาให้แล้วสามทุ่มเราจะอยู่รวมกันหมดแล้วหลังจากซ้อมเสร็จเราก็แยกย้ายกันเพราะว่าถ้าเอาเวลาบอสอ่ะมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนไง
เออแล้วตอนนี้มีใครคิดจะดันอาวุธอะไรอีกไหมครับ
ดันสนับ
ดันปักฉลามครับ
ถ้าสนับหนูแนะนำให้รอเวลสองไปด้วยนะฟาร์มรอเวลสองด้วยเพราะว่าเวลหนึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรจากหมัดเปล่ามากหรอก
เอางี้ไหมแบบโซล่าขอให้แบบทุกคนไปลงชื่ออาวุธกันใหม่ว่าตอนนี้ตัวเองมีอะไรบ้างแล้วก็สำหรับคนที่แบบมีอันนี้แล้วหรือว่ากำลังจะดันอะไรอยู่เนี่ยให้บอกแล้วก็ขาดอะไรเท่าไหร่ก็พิมพ์ไว้ให้หมดเลยอะ
ของผมน่าจะหนักอยู่ผมว่าผมจะขายรถแล้วมาดันอาวุธตอนอะ
มีใครอยากเล่นมาเชเปล่า
มีพี่ผักกำลังดันอยู่มาเช
ตอนนี้ก็คือมีที่ที่จะเล่นมาเชเลยก็มีโซฮานที่กำลังดันมาเชอยู่แล้วก็มีพี่ผักบุ้ง
ตอนนี้ปลาฉลามแกงเรามีกี่อัน
ไอมอลลี่
บอส
บอส
เอต้าสองเอต้า
บอส
สามสามคนสามคน
พี่ฮาร์โมนีพี่ฮาร์โมนีมีอาวุธหรือยัง
ไม่มีฮาร์โมนีไม่มี
ยังไม่มีครับแต่ตีไปร้อยร้อยสิบห้าแล้ว
ตอนนี้คือพี่ฮาร์โมนีอ่ะคือเราให้เขาตีอะไรพี่จะเอาอะไรพี่จะเล่นอะไร
ปากฉลามครับ
ประมาณเท่าไหร่สองร้อยทีใช่ป่ะเหลืออีกร้อยหนึ่ง
แปดสิบห้า
ใครไม่มีรถใช้บ้างอ่ะ
เรื่องรถอ่ะมีใครไม่มีอีกป่ะ
นี่ไงไอวิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กใหม่ยังยังเรื่องเรื่องของอะยังไม่นี่
เรื่องรถใครไม่มีเดี๋ยวมากับพี่ก่อนเราไปแต่งเองนะไม่แต่งให้รถกาชาดูแลดีๆด้วยมันคันละพันอ่ะ
ถ้าแต่งเต็มจูนจูนดีๆเก้าพันห้า
เรื่องรถอะเดี๋ยวว่าจะไปเช็คคลังรถให้ก่อนใครไม่มีรถใช้แบบไปฟงไปฟาร์มอะไรปะ
น่าจะมีอะค่ะพวกเด็กใหม่ตอนเนี้ยคนเก่าๆน่าจะมีกันหมดแล้ว
อ่า
เหมือนใจหลับบอกว่าจะซ้อมไหมตอนเที่ยงคืนเขารวมคนได้อะ
เราจะว่างซ้อมกันหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวว่าจะให้ไปฟาร์มของกันก่อน
แต่ว่าวันนี้จะดันของอะบอสไม่น่าไม่น่าว่าง
วันนี้ฟาร์มของครับวันนี้สั่งฟาร์มของแล้วก็ list รายการของที่จะให้ส่งอีกสองวันเดี๋ยวเราจะมาดันอาวุธให้ทีละคนสำหรับคนที่ดันไม่ทันเพื่อนของที่ดันให้เสร็จแล้วปุ๊บคุณก็อย่าละเลยนะคะส่งของแก๊งคืนมาพอดันอาวุธได้ปุ๊บดันทีละคนได้ปุ๊บคุณก็ส่งของแก๊งคืนมาอันนี้คือจะทำให้มันเร็วขึ้นเพราะบางคนเหมือนแบบดันไม่ไหวหรือเปล่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันภายในแก๊งแล้วกันจะได้รู้ด้วยว่าใจอยู่ไหนกันโอเคเนาะ
โอเคครับเรื่องของที่ว่าส่งแก๊งอะหนูว่าหนูว่าจะขอให้มันหนักกว่าเดิมนิดนึงอะหนูรู้สึกว่ามันชิลกันมาเยอะแล้วอะรู้สึกว่าให้ส่งน้อยกันมาเยอะมากแล้วขอแบบว่าถ้ามันมีวันสองวันที่อาจจะหนักก็คือต้องเข้าใจหน่อยนะเพราะว่าของแก๊งมันจำเป็นจริงๆไม่ได้ว่า
ที่ที่ทำวันเนี้ยช่วงเนี้ยให้ส่งของเยอะเพราะว่าช่วงนี้สภามันปิดอยู่ไม่มี story แล้วมันว่างกันก็เลยอยากให้ฟาร์มกันหนักขึ้นนิดนึง
ใช่ใช่
แล้วเพื่อนจะได้มีอาวุธเล่นกันอ่ะอันนี้โอเคกันนะ
โอเคนะทุกคน
มันอาจจะเยอะขึ้นเท่านึงเลยพูดเลย
อย่างออดี้เนี่ยคือมันไม่มามันต้องมาส่งย้อนหลังตั้งแต่วันที่เราไม่ได้ส่งนะออดี้เข้าใจใช่ไหม
ได้
เราอาจจะหนักหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้เข้ามาส่งของเลย
ก็น่าจะมีแค่เรื่องของแหละวันเนี้ย
ใช่
น่าจะมีแค่นี้แหละบอสเดี๋ยวผมกับชิอย่าคุยกันอีกที
โอเคน่าจะไม่มีอะไรครับเรื่องเรื่องรถเดี๋ยวไปดูในคลังบอสให้จะได้เอาไปใช้แล้วก็ชี้ไปกับบอสด้วย
ได้ครับ
โอเคทุกคนแยกย้ายเจอกันพรุ่งนี้สามทุ่มค่ะใครอยากจะไปฟาร์มเดี๋ยวรอชี้ list รายการน่าจะได้ช่วงบอสประชุมกับเพลงข้างนอกเดี๋ยวบอสไปคุยงานข้างนอกอีกเราคิดกันได้ใช่ปะเรื่องของฟาร์ม
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับบอส
ผมว่าจะเน้นที่กล่องซิงกับเงินแล้วก็พวกของเมืองนิดหน่อย
ไปกับบอสหน่อยเรื่องรถมาเอารถให้คันนั้นน่าจะไม่แรงหรือเปล่า
ผมตอนนี้ผมเปิดกระชาแล้วมันมีได้อยู่บอสเดี๋ยวผมเอาให้ก่อนก็ได้ของผม
ของ
มันเป็นรถฟาร์ม
ให้ชี้อะเหรอ
ของบอสจะคันไหนอะ จี ที โอ เหรอ
เอ้ยชิตอิตาลี
อ๋ออิตาลีอิตาลีงั้นให้ชิเลยก็ได้ครับบอส
เออเอาอิตาลีให้ชิแล้วก็คันนู้นก็ให้อีกคนนึงอะ
ได้ครับเพราะคนใหม่ผมยังไม่อยากให้แบบคันแพงๆไปเท่าไหร่กลัวมันออกแก๊งกัน
ว่าจะไปกับหนูใช่ไหมคันเนี้ย
เออไปกับแกละ <laughs> ตะมุตะมีเลยนี่
อ่ะอีกคนนึงมาใหม่ชื่อสมาร์ทฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าทำไมถึงอยากเข้าครับ
เพราะว่าผมไม่ค่อยมีอะไรทำอะครับเพราะว่าอยู่วันๆก็อยู่แต่ เอ เอฟ เค ครับอยากหาประสบการณ์ใหม่เล่น
ประสบการณ์ใหม่เล่นเช่น
เล่นพวกแก๊งอะครับเพราะว่าแก๊งเก่าก็ไม่ค่อยทำอะไรกันครับว่าอยู่กันไม่ค่อยมีอะไรเล่นนะครับ
โทษนะครับชี้รถมันจอดอยู่นี่ เห็นทะเบียนไหม เราไม่ดูทะเบียนเลยเหรอ
แป๊บนึงนะครับ <laughs> อาวุธก็มีครบแล้วเนาะแหวนมีครบที่อยากเข้ามาเพราะประสบการณ์ ถ้ามาแล้วเพิ่มประสบการณ์ผมอยากเพิ่มประสบการณ์ในที่แบบถึงได้ประสบการณ์ไปแล้วเต็มเปี่ยมแบบเราหมด passion ผมก็อยากให้แบบไม่ใช่แบบเข้ามาเอาประสบการณ์แล้วออกอะนึกภาพไหม
ครับนึกออกครับ
อยากส่วนมากอยากให้อยู่ยาวครับ
ครับ
ไม่ใช่ออกแล้วเข้าแก๊งแล้วออกง่ายๆแบบสัปดาห์สองสัปดาห์หรือเดือนนึงเงี้ยออกผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ครับ เรามีแนวทางเปล่า
ตั้งใจจะอยู่นานๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับคิดว่าจะอยู่นานนี่คิดว่าตัวเองจะได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะกี่เดือน
ก็ก็ก็นานอยู่นะครับ
เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรื่อย
ต่อให้วันหนึ่งโดนแบบว่าคนทางแก๊งด่าก็จะไม่ออกใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้มันมีเคสหนึ่งเดี๋ยวผมเอาลากลงมาให้แป๊บหนึ่งมันอยู่ไหนวะ
มีตัวอย่างเลยเฮีย
มีตัวอย่างนะครับไอ้สละละจัดการนี่
เออ
ไอ้วอลลี่
ว้าเฮ้ยมันมันเสียงแข่งมือขวาว่ะ
เออ
ว่าไงครับ
ทุกวันนี้ที่โดนด่าโดนแกล้งทุกวันอะรู้สึกอยากออกแก๊ง
รู้สึกยังไงอยากออกแก๊งไหม
ไม่ไม่ไม่ผมผมรู้ว่าเล่นด้วยเฉย
ไม่เขาอาจจะเกลียดจริงๆก็ได้มอลลี่
เออใช่ อยาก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 โอเคไม่เป็นไรแล้ว
อะไรนะเธออะไร
เนี่ยครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับในแก๊งอะไรที่จะเล่นได้ก็เล่นได้แต่ว่าบางคนก็ต้องดูอารมณ์คารมเขาด้วย
อาจจะมีเหตุการณ์ที่แบบว่าเราทำผิดพลาดในบางเรื่องแล้วแบบคนทางแก๊งบอสกดดันหรือว่าอะไรเงี้ย
แรงกดดันสูงนะครับต้องรับให้ได้นะครับอยู่เนี่ยสูงแบบ
ก็อยากให้ทนครับไม่อยากให้ไป
ชี้อยู่ไหนวะ
อยู่เนี่ยเลเวลบอสไวปะ
ออกมาดูนี่ออกมาดูนี่
ออกอะไรดูอะไร
บอสผมแต่งมาแล้วนะเว้ยคันเนี้ย
ใช่เหรอ
มีมีกี่คันบอสมีกี่คัน
แป๊บนึงเนี่ยกำลังดูอยู่มีกี่คันวะไปไปทำต่อไปดูคลังรถก่อนแป๊บนึง
อะไรเนี่ย
เออสัมภาษณ์ต่อสัมภาษณ์ต่อขอโทษนะครับอาจจะมีอะไรนิดนึง
ครับไม่เป็นไรครับ
ครับเอออยู่แก๊งอ่ะผมถามหน่อยอันนี้ส่วนตัวจะ stream ไหมครับ
ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจโอเคครับเพราะว่าในแก๊งส่วนมากจะเป็นสตรีมเมอร์นะครับแล้วก็มันอาจจะมี content กิจกรรมให้เล่นอยู่บ่อยๆอยากส่วนมากจะเน้นรวมแก๊งมากกว่าอยู่เดี่ยวนะครับแก๊งนี้โอเคครับอันนี้โอเคใช่ไหมแล้วเวลาเวลาเล่นเรากี่โมงถึงกี่โมงอะประมาณต่อวันอะ
เออช่วงบ่ายถึงประมาณก็ดึกอยู่นะครับ
ถึงประมาณตีหนึ่งไหมไหวไหม
ไหวครับไหวไหว
โอเคครับรถกูไปไหนวะสัส มันจะมีอยู่กฎหลักๆข้อหนึ่งก็คือออกแก๊งโดยที่แบบออกไปโดยไม่ดีอะครับอาจจะมีเรื่องกับแก๊งแล้วออกอย่างเงี้ยมันจะมีสัญญาจบโลนะครับ
โอเคหรือเปล่าครับตรงนี้
อันนี้จะโอเคกันไหมจบโลไหมที่แบบเราไปทำแบบกิ๊กของแก๊งเอาไปขายหรือว่านินทาลับหลังแก๊งเอาความลับแก๊งไปแล้วจับได้อย่างนี้ผมสัญญาจบโลนะครับ แต่ว่าถ้าออกโดยที่แบบติดธุระโอซีติดงานป่วยไม่ว่างเล่นอย่างนี้ก็ออกได้ครับไม่มีปัญหาแจ้งลาได้หรือแจ้งจะออกแจ้งได้ครับแต่ส่วนมากก็อยากให้อยู่นานๆครับแค่นั้น
ครับ
กัดฟันทำไมวะ
ร้อน <laughs> แล้วก็เรื่องการวางตัวเรื่องการเล่นก็อยากให้ดูด้วยว่ามันควรเล่นหรือไม่ควรเล่นในแต่ละจุดในแต่สถาน สถานการณ์ตรงนั้นครับ
บอส
ขำอะไร เอาไปใช้ป่ะไปใช้ฟาร์มป่ะคะเนี่ยเอาไปป่ะ
นั่นแหละครับก็มีประมาณนี้ครับเรื่องแรงกดดันนี่มาขำดิ มีคนมาใหม่อีกแล้วไอ้กูสัมภาษณ์อีกแล้วคอกูแห้งแล้วไอ้
เอาลงมาเอาลงมาสัมภาษณ์ให้หมดอ่ะ
โอเคครับ <laughs> อย่าพาคำดี
ดูบอส
คิดคิดทำไมบอสทำอะไรบอส
อะไร
ทำอะไรเนี่ย
test รถไงรถมันเยอะเนี่ยใครเอาไปฟาร์มเออคันนี้เหมาะกับโมลี่
เออเออความเห็นดีว่ะ <laughs> เออบอสผมมีมี buggy พับจีอะบอสเคยเห็นปะ
อ๋อเออ
เออผมมีผมมีเดี๋ยวผมเอาให้คนแก๊งแก๊งนี่แหละ
เออเอาคันนี้ให้โมลี่
คันนี้โมลี่บอส
เรียกโมลี่มาดิเรียกโมลี่มาดิดึงมันลงมาดิ
ไอ้มอลี่บอสมีของขวัญให้รถหนึ่งคันเอาเปล่า
เอาเอาครับเอาให้ก็เอา
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่เนี่ยครับอยู่กาลาดทะเลทราย
เออบอสไปหามาเลยบอสเออแค่นั้นแหละเองก็คุยกันในเกมต่อละกัน
มาดิ
โดนด่าว่ามันเล่น roleplay คือจะใช้ทุกอย่างเดียวเลยไม่ขยันฟาร์มลูกด่าที่
ข้างไหนอะบอส
ไม่ใช่บอสนั่นใช่ <laughs> มันยืน
โดนลูกด่าหนูก็เลยไปฟาร์มก็ได้
ไม่บอก
เมื่อวานที่หนูยังไม่เจอพี่น่ะ
เอากระเป๋าไปดิกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
ก็สมาร์ทครับก็มีประมาณนี้นะครับ
คันนี้เหรอบอส
ไอเพชร
กระเป๋าอะไร
รับได้ครับ
สองสามศูนย์ครับ
เออก็แค่นั้น
ไม่ใช่เลย
ก็
โอ้บอสบอสเป็นสกอยเกิลตั้งแต่เมื่อไหร่
กูร้อน
รถสามล้อเฮ้ย
ลองล็อกรถดูดิได้เปล่า
ใครนะอีกคนหนึ่งยังไม่มีอาวุธนะ
ลองกดล็อก
กันเยอะมากแป๊บนึง
แข่งที่รถอ่ะ
กี่นาทีแล้วนะร้อย
ลองดิลองดิไปดิ
มอลลี่ใส่ซิงไหมน่ะ
เรียกว่าไอเทวดาตัวใหญ่
เป็นไงเข้ากับมอลลี่ดีไหมทุกคนเป็นไงชอบปะ
มอลลี่เอาคลิปเปล่า
เอาเอาคืนไปเถอะครับบอส
อ้าวนี่มันของขวัญจากบอสแกปฏิเสธเหรอมอลลี่
มึงปฏิเสธอ่ะมึงต้องตายนะ
ต้องเอามีดแทงมันดิ
ไอ้ไม่ไม่ใช่ครับไอ้รถรถดีรถดีจูนจูนอะใครอ่ะ
ยังไม่ได้จูนยังไม่ได้แต่งเลย
เออผมขอลองนั่งได้ไหมครับ
เออ
ใช่เมื่อกี้วิ่งสี่เมื่อกี้วิ่งสี่ร้อยอ่ะ
เดี๋ยวผมเจิมให้วิ่งให้เหลือสองร้อยเลย
อ้าวดูดิหมิ่นมากนะเราหมิ่นมากนะ
ไม่ใช่โอ้นึกว่ารถรถสปงรถสปอร์ต
แล้วเรามีรถสปอร์ตขับไหม
มี
ไหนคันไหนคันไหนมีคันไหนมอลลี่ดูดิ
เนี่ยคันเนี้ยเพิ่งเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้
คันเนี้ยเหรอจูนได้เท่าไหร่คันเนี้ยวิ่งเท่าไหร่
วิ่ง
สามร้อย
สามร้อยเหรอ
ใช่รวมถ้ารวมเนินนะบอส
รวมเนิน
ใช่ครับเวลาลงเนินเนี้ย
อ๋อลงเนินต้องบวกเพิ่มเนี่ยเหรอ
แต่ถ้าว่าถ้าแบบว่าแบบทางตรงเรียบๆก็ประมาณสองสองหก
อ่า
แต่ว่ามันมันได้ทั้งต้นทั้งปลายครับบอสคือแบบต้นคือออกเลย
ค่อนข้างแรงอยู่
มอลลี่น่าจะเหมาะกับการเดินมากกว่านะเอาจริงรถสปอร์ตน่าจะไม่เหมาะ
เต็มแล้ว
มันเหมาะครับมันเหมาะเอาให้มอลลี่เป็นคนปกติมั้ง
อ๋อโอเคคนปกติที่ไหนมีรถสปอร์ตเออ
คนปกติก็มีรถสปอร์ต
เอ
นนนนนอันนี้คนไม่ปกติ
ผมขอยืมรถแป๊บนึงนะ
อ่าครับเอาไปเลยไม่ต้องคืนก็ได้
มอลลี่เราหมิ่นมากนะ
หมิ่นนะมึงหมิ่นนะ
หมิ่นมากนะหมิ่นมากนะ
ผมไม่
หมิ่นมากนะมอลลี่หมิ่นมากนะ
ลงมามอลลี่ลงมา
เฮ้ย
มอลลี่ลงมา
ลงมาดิลงมาดิ
ลงมามอลลี่
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
เราเป็นอะไรเราหมิ่นเหรอคันเนี้ย
ก็แค่
เอาไปขับสนุกสนุกเราไม่ชอบเหรอ
บอสบอสฟังผมก่อนถามว่าเขาจะยืมรถอะเขาจะเอาไปที่ไหนหรือเปล่าก็คือยังไม่ต้องมาคืนก็ได้เพราะผมเดี๋ยวผมไปเบิกที่พาวก็ได้
อ่า
อ่าแล้วไปแล้วไป
แล้วไปแล้วไป
ผมผมบอกที่เพราะเขาอะไรเพราะเขาอยู่แก๊งเราผมให้ใจคนในแก๊งผมเต็มร้อย
เออ
ถูกป่ะ
นี่อุตส่าห์เอาแกไปทำเพลงแก๊งอะเนี่ยเอาแกไปทำเพลงแก๊งด้วยนะเนี่ย
แบบนั้นแหละ
จะได้แบบยอดเพิ่มเนี่ย
ใช่ฮะบอสหวังดีกับผมแล้ว
เออเอารถให้จะแบบว่าให้เขาแบบไอ้นี่เหรอเราทิ้งทิ้งคว้างๆเหรอมอลลี่
มันอันนั้นมันเขาเอาไปเขาคนในแก๊งเราก็ไว้ใจที่เขาเอ้ยถ้าเอาไปเอาไปก็จะไปเบิกพาว
ก็ไงครับเราลองดิเราลองสักบาร์หนึ่งดิมอลลี่เราลองดิสักบาร์หนึ่ง beat มาแล้วเนี่ย beat มาแล้วเนี่ย
สำเร็จ
ใช่นั่นแหละ
อันนี้เป็นอันใหม่
เออ beat มาแล้ว beat กดใหม่ด้วย
อันนี้อันนี้ผมผมผมแต่งไว้นานแล้วนะ
อ่ะว่ามา
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพาว่ามึงคิดโฟมึงได้อ้าปากข้างล่างตอนกูคิดโลกูไม่จ้างอยู่แต่บ้านตอนมึงพามอยู่ข้างล่างตอนมึงอ้าแต่ไม่สร้างกูดิกโชว์หลายคนออกมาโกโชว์ยิกมีคนออกมาโชว์โฟลฟลิปแต่ความคิดมันไม่โตมันเลยโลไอเซโนของจริงออกมาโชว์โอดิตอนสปีดออกจากปากจากกระดาษกูก็ฝากมึงไม่ผ่านโตจากอะไรเนี่ยก็จะจากกูขอสาบมึงมันขาดแล้วจะปากจะจะขาดเถอะอย่าไม่ไล่เลี่ยมึงมันหลุดออกจากฉากระวังปากกูกำลาบกูยังตาบเหมือนม้าที่ไล่เบี้ยมึงไม่ผ่านมันเลยโลก่อนจะจากจะมาโฟของมึงกากยังจะโชว์อีกไอ้เหี้ยมิลลี่เขาบอกขอให้พักก่อนแต่กูคนนึงอะไม่พักหรอกเพราะเดอะวอลสัตว์กระสุนให้มึงล้อชักจะหมุนมึงมันเบี้ยกูมันขุนให้มึงพักผ่อนถ้ามึงพูดแต่ไม่ทำกูจะโกคิกถ้ามึงของจริงมากมึงมาโชว์ดิเพราะมึงทำได้แค่หลอกโทยหอกกูไม่หยอกหยอกก่อนนะโอ้ชี
เคยได้ยินที่ไหน
เอามันเคยร้องแล้วไม่ใช่หรอนั่นเนี่ย
ไม่
ตบโต๊ะโอซี
ก็บอสไม่เคยฟังอ่ะ
เออบอสไม่เคยฟังไม่เคยฟังไม่เคยฟังบาร์นี้
เคยเคยฟังสิที่อยู่ตรงริมทะเลตรงนู้นอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ไม่คนละบาร์คนละบาร์
มันมันเคยร้องให้ผมฟังท่อนอันเนี้ย
เหมือนก็เคยได้แบบเคยได้ยินท่อนบาร์บาร์แถวนี้แบบที่ไหน
เคยได้ฟังมิลลี่อะไรมิลลี่บอกให้หยุดอะไรนะมิลลี่บอกให้พอ
ใช่ใช่ใช่
ก็เคยร้องให้ทุกคนฟังแล้วแต่บอสยังไม่ได้ฟัง
เออแต่บอสต้องฟังเพราะว่าบอสอะเอาชื่อแกเข้าไปแรปด้วย
ครับไว้ใจไอ้มอลลี่เรื่องเนี้ย
เออตามนั้นน่ะ
อีกสักปาหนึ่งไป
รอดู
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ต้องแต่งก่อนจ้ะ
ทำทะเบียนไว้ด้วยนะรถเยอะจังเลย
ไม่หรอกคันสำคัญสำคัญจะดึงกุญแจรถคันไหนไม่สำคัญไม่ค่อยดึงหรอก
สรุปสำคัญทุกคัน
เออนั่นแหละ <laughs> พูดทำไมวะเนี่ยคันนี้จูนยัง
จูนละบอส
คันนี้แรงอยู่นะเนี่ย ทำเป็นเล่น เต็มกระหลาดแล้วเนี่ยรถกูคนเดียวเลย
วันนี้เติมกัญชาไปเท่าไหร่บอส
วันนี้ไม่ได้เติมวันนี้ได้กิจกรรม
ไม่สนใจเหรอ
วันนี้ใช้เงินไปสี่แสนวันนี้ใช้เงินไปเยอะแล้วก็เลยไม่เติมกาชาเอาคันนี้คันนี้ของใครวะ
เงินอะไรก่อน
บอกให้วินเทอร์มาไม่วันนี้วันนี้ไม่เติมวันนี้งดใช้เงินละ
อ๋อไม่เติม
อืมพรุ่งนี้ค่อยว่าใหม่
ทำไมบอสไม่เติมเผื่อได้ได้แฟชั่นแฟชั่นอย่างนี้เอามาให้พวกหนู
มีมีอยู่มีอยู่
พอเหอะ
ไปเลยจ้า
โชว์รูมรถรู้จักปะ
ไปดิว่า
บอส
ว่า
อะไรเยอะแยะเนี่ย
อ้าว
บอกให้จุนหมดเนี่ย
เออ
เออ ว่ากูเปิดขายรถดีกว่าเนี่ย
เฮ้ยดีว่ะ
กูว่าเจ้าของกระลาดมาเอาแน่เลย
ล่องหายไปเลยสิคะ
ว่ารถผมเท่เปล่า การแต่งตัวผมโคตรไฮไฮครูอะ
ไฮครูตระกูลฟอกกิโอมีกี่คันวะฟังนะชิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดมียี่สิบเอ็ดคัน
เอาไปทำอะไรก่อน
จูนสองคันนี้ไว้ให้ในคลังหน่อยเนี่ยน่ะน่ะทั้งหมดนี่แหละจูนแม่งหมดนี่แหละเออนั่นแหละ
สรุปหมดนี่ครับบอส
เอาคันนี้ไปเอาคันนี้นี้ไปจูนก่อน
ไอ้มันไปซื้อกล่องจูนไงบอสบอสต้องให้ตังค์ไป
เท่าไหร่
ให้โมชีเลยบอส
คันละห้าพันก็หมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาท
โอเคโอเคทั้งหมดเนี่ยนะสิบคันใช่ปะ
สิบคัน
บอสเอาแต่งแต่ว่าต้องแต่งด้านในอุ้ยบอสมีกระเป๋าด้วยเหรอ
เอาเชี่ยอะไรเนี่ย
โทรศัพท์ติดกระเป๋า
ห้าหมื่น
ภาษีอีกบวกภาษีไปอีกแสนหนึ่งก็ได้บอส
จะไม่เนียน
เออบอสมันต้องแต่งภายในด้วยนะบอส
แสนแสบเออเดี๋ยวค่อยไปแต่งไปจูนมาก่อน
โอเคโอเคครับ
เท่าไหร่
แสน
มันจะแสนหนึ่งได้ยังไง
ไอเฮล มึงมาจูนรถดิ
ทั้งหมดห้าหมื่น
มึงมาอย่างเคฟซีมึงมามึงจะแบบเอองาน
หกหมื่นก็ได้บอสภาษีด้วย ถ้าเหลือหรือขาดก็กิฟเข้ากระเป๋า
ชี้ไงรีไถกูนะ รีไถกูแบบสนิทสนมเลย
มึง เออมอเตอร์โชว์แหละมึงมาไอสัตว์เร็วบอสคนๆใช่คนจูนรถป่าวะเออไม่ใช่เนี่ยไอเฮลมันเลยมันจะมา
หมื่นกลม
เอาคันนี้ไปจูนก่อนเนี่ยเดี๋ยว
เดียวก่อนว่าล็อกก่อนให้บททั้งหมดเนี่ย
ไอชิจะเออบอสล็อกไว้เลยกันล็อกไว้ก่อนก็ได้บอสเดี๋ยวผมไปซื้อกล่องจูน
เก็บก่อนดีไหมถ้าไม่เก็บเนี่ยถ้ารถจะลบเนี่ยกูเก็บหน้าแหกเลยนะ
อ่ะบอส สู้ๆครับบอส